สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 3 มกราคม 2568 ครับนำข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนมาเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้รัฐบาลนะครับ โดยเพจไทยคู่ฟ้าได้ขึ้นข่าวนี้ครับ เราก็จะอ่านข่าวจากเพจไทยคู่ฟ้าให้ทุกท่านได้ฟัง ข่าวดีดังต่อไปนี้ครับ ขอบคุณข้อมูลจากเพจไทยคู่ฟ้าเพจของรัฐบาลขึ้นข่าววันนี้ 3 มกราคม 2568 พาดหัวข้อข่าวว่า เริ่มแล้ว 30 บาทรักษาทุกที่ บัตรประชาชนใบเดียว ครอบคลุมทั่วไทย รายละเอียดครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินำเล็บสปสช.เผย โครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ทั่วประเทศด้วยบัตรประชาชนใบเดียว เริ่มเปิดระยะที่ 4 ครบ 77 จังหวัดในวันที่ 1 มกราคม 2568 โดยประชาชนสามารถใช้สิทธิ์รักษาใกล้บ้านได้ทั้งอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยหรือรับการปฐมพยาบาลพื้นฐาน รวมถึงอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นได้ที่คลินิกเวชกรรม เพียงยื่นบัตรประชาชนใบเดียว โครงการ 30 บาทรักษาทุกที่เป็นนโยบายสำคัญด้านสุขภาพของรัฐบาล ขณะนี้มีหน่วยงานบริการเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 10,000 แห่งสำหรับประชาชนที่เข้ารับบริการทางการแพทย์ในโครงการ สิ่งที่อยากเน้นย้ำคือการดู ป้ายสัญลักษณ์สีแดง 30 บาทรักษาทุกที่ที่ติดอยู่หน้าหน่วยบริการนั้นๆ หากหน่วยบริการใดไม่มีป้ายสัญลักษณ์ดังกล่าว หมายความว่าไม่สามารถเข้ารับบริการได้ ตรวจสอบรายชื่อ หน่วยบริการร้านยาคลินิก 30 บาทรักษาทุกที่ได้นะครับ ทางเว็บไซต์นะครับ ที่ทางเพจไทยคู่ฟ้าแนบไว้ในข่าว เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์เพจไทยคู่ฟ้าข่าวนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ หากพบปัญหาในการเข้ารับบริการสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปส ช. 1330 ครับ 2. หากพบปัญหาในการเข้ารับบริการสามารถ ติดต่อสอบถามช่องทางไลน์นะครับ ก็มีไลน์สปสช.พิมพ์ไลน์ ID @NSSO นะครับ หรือคลิกลิงก์ที่มีอยู่ในข่าวเพจไทยคู่ฟ้าข่าวนี้ที่เราแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ หรือ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ทั้งหมดคือ เริ่มแล้ว 30 บาทรักษาทุกที่บัตรประชาชนใบเดียวครอบคลุมทั่วไทย เริ่ม 1 มกราคม 2568 เป็นต้นไป ก็เป็นข่าวดีสำหรับทุกท่านครับ ด้านสุขภาพครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ